บทความต่อไปนี้เป็นบทความที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องศีลและภาวนาโดยเทศนาธรรมของหลวงปู่ฝั้น อาจาโร ที่พระคุณเจ้าเมตตา เทศนาไว้ให้เข้าใจว่าศีลนั้นก็มีสองระดับคือโลกิยะและโลกุตระภาวนาก็เช่นกัน ขอเชิญติดตามนะครับ ภาวนายะปหาตัพพเหตุกาธรรมมาแปลว่า ธรรมทั้งหลายมีปัจจัยเกื้อกูลอุดหนุน แต่ธรรมอันจะพึงละกิเลสได้ด้วยภาวนานั้น โดยความอธิบายว่าโลกิยธรรมเป็นปัจจัยเกื้อกูลโลกุตตรธรรม ศีลเป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่สมาธิศีลก็ได้แก่การสำรวมกายวาจาและความอดใจ สมาธิได้แก่ภาวนา เพราะฉะนั้นธรรมบทนี้จึงได้ชื่อว่าโลกิยธรรมเป็นปัจจัยให้เกิดภาวนา ศีลมีอยู่สองประการคือโลกิยศีลและโลกุตตรศีล ภาวนาก็มีอยู่สองประการคือโลกิยภาวนาและโลกุตตรภาวนา โลกิยศีลนั้นเป็นปัจจัยเกื้อกูลให้ได้แต่โลกิยภาวนาเท่านั้น จะไปเกื้อกูลแต่โลกุตตรภาวนานั้นไม่ได้ เพราะเหตุใด ก็เพราะเหตุโลกิยศีลนั้นระงับได้เป็นคราวๆ ครั้นมาภายหลังกิเลสก็ยังบังเกิดขึ้นได้ เปรียบเหมือนศิลาทับหญ้า ธรรมดาศิลาทับหญ้านั้น เมื่อศิลาทับหญ้าอยู่หญ้ายังงอกขึ้นมาไม่ได้ศิลาก็ได้แก่ศีลหญ้าก็คือกิเลส เมื่อบุคคลผู้ไม่ระวังรักษาองค์แห่งศีล และกระทำศีลให้ขาดไป กิเลสก็บังเกิดขึ้นอย่างเดิมเปรียบ อีกอย่างเหมือนบุคคลที่ตัดต้นไม้เมื่อไม่ตัดรากออกฝนตกลงมาต้นไม้ก็กลับงอกขึ้นมาได้อีก เพราะเหตุนั้นจึงว่าบุคคลผู้รักษาเพียงโลกิยศีลนั้น ไม่มีความปรารถนาที่จะตัดกิเลส มีแต่ความปรารถนาที่จะได้บุญกุศล อย่างเดียวเท่านั้น หรือเปรียบเหมือนรากไม้ที่เกาะเกี่ยวอยู่กับแผ่นดิน ครั้นฝนตกลงมาถูกต้องก็กลับงอกงามขึ้นมาได้อีกชั้นใดก็ดี โลกิยศีล ก็มีอุปาทานเกี่ยวอยู่ กิเลสก็อาศัยอุปาทานบังเกิดขึ้นอยู่ได้ เพราะเหตุนั้นจึงสมกับพระบาลีว่า อุปาทานปัจจยาภโว เมื่ออุปาทานเป็นปัจจัยแล้วภพก็อาศัยบังเกิดขึ้นได้อยู่ เพราะฉะนั้นจึงว่า โลกิยศีลนี้กิเลสยังอาศัยบังเกิดขึ้นได้อยู่ ศีลอันนั้นแลชื่อว่าโลกิยศีล ในโลกุตตรศีลนั้นโดยเนื้อความว่า ศีลอันใดไม่ยังกิเลสให้บังเกิดขึ้นได้ ศีลอันนั้นคือโลกุตตรศีล อธิบายว่าโลกุตตรศีลนั้นไม่ต้องไปสมาทาน ไม่ต้องระวังรักษากิเลส บังเกิดขึ้นไม่ได้เปรียบเหมือนบุคคลตัดต้นไม้แล้วขุดรากถอนโคนฉะนั้น ถึงฝนจะตกมาก็ไม่งอกขึ้นได้อีก หรือเปรียบเหมือนบุคคลที่ตัดยอดตาลยอดมะพร้าวธรรมดายอดตาลยอดมะพร้าวเมื่อถูกตัดไปแล้วก็ไม่สามารถจะงอกขึ้นมาได้อีก โลกุตตรศีลก็มีอุปมาเช่นนั้น บุคคลที่รักษาโลกุตตรศีลนั้นเพราะเหตุใด เพราะบุคคลเหล่านั้นมีปัญญาพิจารณาเห็นว่า ปัญจขันธ์หรือขันธ์ห้าและสรรพธรรมทั้งปวง ล้วนเป็นของอนิจจังทุกขังอนัตตา ตกอยู่ภายใต้ไตรลักษณ์ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นท่านจึงมิได้รักมิได้ชัง กิเลสก็มาเกิดขึ้นไม่ได้ กิเลสจะมาเกิดขึ้นได้นั้นเพราะจิตที่รักที่ชังนี่เอง เมื่อจิตไม่รักไม่ชังแล้วกิเลส มันจะบังเกิดขึ้นมาแต่ไหนเล่า หรืออุปมาเหมือนไฟธรรมดาจะติดไฟได้นั้นต้องมีเชื้อถ้าไม่มีเชื้อแล้วไฟก็มาเกิดขึ้นไม่ได้ฉันใดก็ดี จิตของพระอริยสัปปบุรุษทั้งหลายนั้น ย่อมไม่มีเชื้อคืออุปาทาน เพราะความที่แห้งไปด้วยพระไตรลักษณญาณนั้นมีอยู่ในจิตตสันดานเป็นนิจนิรันดร เมื่อเชื้อคืออุปาทานไม่มีแล้วกิเลสก็ไม่บังเกิด เหมือนหนึ่งเชื้อแห่งไฟฉะนั้น เพราะเหตุนั้นจึงว่า โลกุตตรศีลไม่ต้องสมาทานไม่ต้องระวังรักษา เป็นแต่ใช้ปัญญาดวงเดียวก็สู้กิเลสได้แล้ว เมื่อละกิเลสได้หมดก็เป็นโลกุตตรศีล ไม่ต้องมาสมาทานรักษา โลกิยภาวนานั้นเมื่อมาเกิดขึ้นแล้วก็หายไป ไม่ถาวรมั่นคงอยู่ เหมือนกับจิตที่เป็นเอกัคคตาแล้วก็กลับมาเป็นวิตกวิจารอีกต่อไป ฉะนั้น ก็หรือมิฉะนั้นก็เปรียบเหมือนบุคคลขึ้นต้นไม้ครั้นเก็บเอาผลไม้ได้แล้วก็จะกลับลงมากองไว้ใต้ต้นไม้ก็ขึ้นไปใหม่ไปเก็บใหม่เอาลงมากองใหม่ หรือจะเปรียบเหมือนบุรุษที่บวชในสำนักแห่งพระสารีบุตรแล้วได้เรียนภาวนาได้สำเร็จญาณโลกีห่อไปได้ครั้นต่อมาภายหลังได้เห็นรูปสตรีเข้ามีจิตปฏิพัทธ์ยินดีชอบใจ อยากได้สตรีนั้นมาเป็นภริยาแห่งตนภาวนานั้นก็เสื่อม ต่อมาภายหลังไปประพฤติโจรกรรมถูกเขาจับตัวได้มีโทษถึงแก่ประหารชีวิต พระสารีบุตรผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ได้ทราบเหตุดังนั้นจึงได้ไปเตือนสติให้ภาวนา บุรุษนั้นก็ระลึกได้ และก็ บริกรรมภาวนาได้สำเร็จฌานเหมือนเดิมแล้วก็ห่อหนีรอดความตายมาได้ เพราะเหตุนั้นจึงว่าโลกิยะภาวนานั้นไม่คงทน ไม่มั่นคงอยู่ได้เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็สูญหายไปเพราะเป็นของไม่เที่ยงกำเริบได้ ไม่เหมือนโลกุตตรภาวนา โลกุตตรภาวนานั้นเป็นของถาวรมั่นคงเที่ยงแท้ไม่แปรผันวิปริตกลับกลอกเหมือนโลกิยะภาวนา โลกุตตรภาวนานั้นเปรียบเหมือนบุคคลที่ว่ายน้ำ พัดให้กลับกรอกไปมาครั้นถึงฝั่งแล้วก็พ้นจากน้ำที่มีคลื่นฉะนั้น โดยความอธิบายว่า ภาวนาให้บังเกิดขึ้นแล้วและไม่หายไม่สูญไปนั่นแหละชื่อว่าโลกุตตรภาวนา โลกุตตรภาวนานั้นเปรียบเหมือนบุคคลที่เข้าถ้ำในเวลาจนค่ำจนมืด บุคคลที่แรกเจริญภาวนานั้นก็ยังมืดอยู่ ครั้นภาวนาบังเกิดขึ้นแล้วก็มีความสว่างขึ้น ไม่มืดต่อไป บุคคลที่เข้าถ้ำในเวลาค่ำมืดนั้นครั้นพระจันทร์ส่องแสงสว่างลงมาแล้ว ย่อมได้แสงสว่างจากพระจันทร์เป็นที่ดำเนินไป บุรุษนั้นเมื่อได้อาศัยแสงสว่างแห่งพระจันทร์แล้วก็เดินไปยังสถานที่ใดแต่จะเดินไปให้พ้นจากพระจันทร์นั้นไม่ได้ เมื่อบุรุษนั้นจะเดินไปสู่ประเทศใดๆและมีพระจันทร์ติดตามไปในประเทศนั้นๆได้ ก็คือท่านที่เจริญโลกุตตรภาวนานั้นเมื่อโลกุตตรภาวนานั้นบังเกิดขึ้นแล้วก็ย่อมติดตามท่านผู้นั้นไปจนตราบเข้าสู่พระนิพพานฉะนั้น เพราะเหตุนั้นจึงสมกับพระบาลีที่ว่า ภาวนายะปหาตัพพเหตุกาธรรมาดังนี้ จบพระคำเทศนาของหลวงปู่ฝั้น อาจาโรเรื่องศีลและภาวนา เพียงนี้นะครับ สาธุธรรมกับทุกท่านครับ